1 ขวบปีเต็มที่ครบรอบการจากไปของถุงทอง ลูกที่เรารักที่ดุจแก้วตาดวงใจของเรานะครับผม หนูคงอยู่สบายดีนะลูก ลูกถุงทอง เมื่อคืนนี้ครบรอบ 1 ขวบปีของเขาที่เขาจากไปนะครับผม ประมาณตอนเที่ยงคืนเนาะ เหมือนมีอะไรบางอย่างมาอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับผม พอผมเปิดประตูออกไป สุนัขทุกตัวก็วิ่งไปกระโดดเล่นตรงไฟอะครับผม เหมือนเขาเจอคนน่ะ ประมาณนั้นก็ประมาณตอนเที่ยงคืนกับตอนตี 1นะครับ เหมือนเขาจะมาสื่อให้เรารู้ว่า เขายังอยู่กับเรานะครับผม เขายังมีตัวตน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ในส่วนของผม ตัวผม ผมสัมผัสเองได้นะครับผม ในทุกๆวันใน 1 ขวบปีที่ลูกจากไป ผมยังคิดถึง ยังระลึกถึงลูกในทุกๆวัน ผมรักน้องหมาทุกตัว 21 ตัวเหมือนลูกทั้งหมด แต่ถุงทองเป็นตัวที่ผมรักที่สุด เพราะถุงทองกับถุงเงินเป็นหมาที่สู้มากับผมตั้งแต่เราสองคนไม่มีอะไรเลย เขาจะอยู่ในวันที่ผมทุกข์ และเขาก็จะอยู่ในวันที่ผมมีความสุข ผมไม่ได้เข้าใจเลยว่าโชคชะตาทำไมโหดร้ายถึงพรากเขาจากไปในวันที่เรามีทุกอย่างแล้ว ในวันที่เราสบายแล้ว พ่อไม่มีถุงทองอยู่ตรงนี้เลย เสียใจ มันเป็นความเสียใจที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตจนบอกไม่ถูก อันนี้ใครไม่ประสบด้วยตัวเองก็คงไม่รู้ แต่ตัวผมเอง รัก คือรักแบบ มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูก มันมองเห็นรูปลูกทีไรมันรู้สึกจุกอยู่ในอกที่เราไม่สามารถช่วยอะไรลูกได้ และปล่อยให้ลูกตายแบบโดดเดี่ยว ถ้าหนูรับรู้ได้ พ่ออยากบอกหนูว่า พ่อคิดถึงหนูในทุกๆวัน และตรงไหนที่พ่อทำได้ พ่อกับแม่ก็ทำให้แล้ว คือพ่อกับแม่บวชให้หนูแล้ว และระลึก และส่งผลบุญให้หนู ให้ไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดีนะลูก เกิดชาติหน้าขอให้ถุงทองเกิดมาเป็นลูกของพ่อกับแม่จริงๆนะลูก รัก